ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะอ่ะทีนี้วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องที่มันยากกว่าเดิมนิดหน่อยนะคะก็คือจะเป็นการเขียนโปรแกรมเหมือนเดิมนะคะครั้งที่แล้วเราเขียนโปรแกรมเรื่องอะไรไป เราทำอะไรไปอาทิตย์ที่แล้ว เราวาดรูปอะไรกันไป
บ้าน
อืม
บ้าน
อ่าเป็นรูปบ้านใช่ไหมคะวาดเส้นอะไรนะ วาดเส้นอะไรบ้านสวยอะไรวะชื่อเรื่องอะไรวะ
บ้านสวย
อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
วาดบ้านสวย
เออเออนั่นแหละเออสวยๆวาดวาดอะไรนี่แหละนี่แหละประมาณนั้นนะคะแต่วันนี้นะคะเราจะมาเขียนโปรแกรมนะคะให้ตัวละครมันท่องสูตรคูณนะคะโดยการที่แบบว่าให้เรานะพิมพ์พิมพ์แบบว่าแม่ห้าลงไปพอพิมพ์แม่ห้าปุ๊บมันก็จะท่องสูตรคูณแม่ห้าให้เรา แบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำยังไงนะคะอ่ะดูเลย
ว่ามันต้องถ้ามันท่องผิดอ่ะ
อ้าวดูฟอนต์ก่อน
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมไปเปิดโปร เออเว็บไซต์ Scratch ก่อน
อ่า ได้ได้ได้อ่ะโอเค โอเคนะคะเราเขียนโปรแกรมครั้งที่สามเนาะอ่ะโปรแกรมที่เราจะเขียนวันนี้
เดี๋ยวครูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ก็จะเป็นเรื่อง สูตรคูณตามสั่งนะคะสูตรคูณตามสั่งนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนอย่าเพิ่งเขียนเพราะครูยังไม่ได้ให้เขียนนะคะอ่ะอันนี้ ครูจะไม่ถามเพราะนักเรียนเคย ท่องกันอยู่แล้วนะคะนักเรียนอ่าท่องสูตรคูณ ท่องได้ถึงแม่เท่าไหร่ ก็สิบสองอะเนาะ ใช่ไหมมีใครท่องได้มากกว่านั้นไหมมีใครท่องถึงแม่ยี่สิบห้าไหมโดยที่ไม่ดูโดยที่ไม่ดูมีไหม ไม่มีนะคะเงียบกริบเหมือนอยู่ในป่าช้านะจ๊ะอ่ะ
แม่ยี่ห้าผมพอได้นะ
ได้แค่แม่เดียวเหรอ
จ่ายไม่อื่นไม่ได้ท่อง
โอ้ย หมายถึงแม่สองถึงยี่สิบห้าหมายถึงว่าท่องได้ทุกอัน โอ้ยเนาะอ่ะต่อไปนะคะเรานะคะ เอออันนี้อันนี้ไม่ไม่ถามไม่ถามไม่ถามแล้วกันเพราะว่ามันไงมันก็ได้อยู่แล้วเนาะอ่ะทีนี้ดู เรานะคะ จะใช้ โอ้ยครูก็พูดอะไรไปเรื่อยดิข้าวปลาไม่ได้กิน อ่ะมาดูสถานการณ์ก่อนมาดูสถานการณ์นะคะให้ตัวละครท่องสูตรคูณโดยการป้อนเลขทางแป้นพิมพ์นะคะให้ตัวละครท่องเลขสูตรคูณด้วยนะคะอ่ะมาดูวิธีการนะคะอันที่หนึ่งวางแผนการเขียนสคริปต์นะคะหนึ่งเราใช้โปรแกรม Scratch ใช่ไหมแสดงผลสูตรคูณดังนี้โปรแกรมจะถามว่าเราต้องการสูตรคูณแม่ใดนะคะเช่นถ้าสมมติว่า เราต้องการสูตรคูณแม่ห้า นะคะเราก็พิมพ์ไปแม่ห้ามันก็จะขึ้นสูตรคูณแม่ห้ามันก็จะท่องห้าคูณหนึ่งเป็นห้าห้าคูณสองเป็นสิบห้าคูณสิบสองเป็นหกสิบอะไรแบบนี้มันจะเรียงไปเรื่อยๆนะคะอ่ะต่อไป นี่เห็นไหมมันไม่ใช่แบบพอถึงห้าคูณสองเป็นสิบแล้วคูณสิบสองเลยนะมันก็จะเรียงไปเรื่อยๆตั้งแต่คูณหนึ่งไปจนถึงคูณสิบสองเพราะเราตั้งค่าให้มันเป็นคูณสิบสองแต่ถ้าเราบอกว่าครูผมอยากรู้ว่าถ้ามันคูณถึงสามสิบล่ะมันจะได้เท่าไหร่นักเรียนก็สามารถกำหนดให้มันคูณไปถึงสามสิบครั้งได้นะคะอ่ะต่อไปค่ะ สองนะคะ เขียนสคริปต์เพื่อรับตัวเลขแม่สูตรคูณโดยใช้บล็อกคำสั่ง ask นะคะ ก็คือการถามนะ ในกลุ่มบล็อก setting นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะใช้ตัวนี้นะคะ อ่า แล้วก็เขียนว่าป้อนแม่สูตรคูณที่ต้องการ อ่า ซึ่งจะเป็นการแสดงคำถามนะคะ ก็คือว่าเหมือนตัวละครมันถามเราอะเหมือนมันบอกเราว่าให้เราป้อนสูตรคูณแม่สูตรคูณที่เราต้องการนะ และทีนี้พอเราไอ้นี่ไปใช่ไหม แล้วคำตอบมันก็จะถูกไปเก็บไว้ที่ answer นะคะ answer ก็คือจะเป็นคำตอบนะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวบล็อกที่เราใช้นะสามแสดงข้อความชื่อแม่สูตรคูณ โดยใช้บล็อกคำสั่งดังนี้ก็คือจะใช้ say นะคะ say แล้วก็จะมี join นะคะ แล้วก็มี answer เอามารวมกันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ รวมกันแล้วจะเป็นแบบนี้นะ อ่ะช่วยคุณครูดูด้วยนะคะ เดี๋ยวพอตอนเราไปเขียนเนาะ มันจะได้เขียนได้นะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ สร้างตัวแปร number ขึ้นมานะคะ variable นะคะ เราจะไปสร้างตัวแปรใน variable นะคะ เสร็จแล้ว อ่า สร้างตัวแปรขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บตามนี้เลย ไปที่ variable เสร็จแล้ว make a variable แล้วก็ไปใส่คำว่า number แล้วกดโอเค แล้วก็จะได้ตัว number ขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไป เขียนสคริปต์ตามรหัสลำลองดังนี้นะคะ เราจะกำหนดค่าตัวแปร number ให้เท่ากับเท่าไหร่คะ
ที่เรา
หนึ่งครับ หนึ่งค่ะ
หนึ่งอ่า เท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วก็แสดงข้อความการท่องสูตรคูณนะคะ จะเป็นประมาณนี้สูตรคูณคูณกับตัวแปร number นะคะ แล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นนะ อ่ะ แล้วก็เพิ่มค่าตัวแปร number ขึ้นทีละหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าทำซ้ำข้อสองกับข้อสามจนครบสิบสองรอบ ตรงนี้แหละค่ะนักเรียนตรงสิบสองรอบอ่ะ คือถ้าสมมตินักเรียนต้องการให้มันคูณถึงสามสิบนักเรียนก็ใช้สามสิบรอบ มันก็จะคูณตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงสามสิบอย่างเช่น แม่ห้าใช่ไหมก็ห้าคูณห้าคูณหนึ่งเป็นห้าไปจนถึงห้าคูณสามสิบนะคะ ว่าเท่าไหร่นะ อ่ะ ต่อมา อันนี้เป็นบล็อกคำสั่งที่เราจะใช้วันนี้จะมี join นะคะ มี set อ่า my variable มี repeat นะคะ ตัวนี้นะคะ repeat แล้วก็จะมี change อ่า แล้วก็จะมี say นะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้เราไปลงมือปฏิบัติ อ่ะ เดี๋ยวก่อนเราลงมือปฏิบัติ เราจะดูก่อน นักเรียนมันจะงงตรงนี้ นักเรียนจะงงตรงนี้ ตรงจอย เห็นไหมเราใช้จอยกี่ครั้ง กี่ครั้งคะ หนึ่งสอง
สี่ครั้ง
แต่เข้าใจว่า
สาม
สี่ครั้งค่ะ
เออ เราจะใช้จอยสี่ครั้ง
สี่ครั้งค่ะ
และอันสุดท้ายจะเป็นเครื่องหมายคูณ ใช่ไหม จะเป็นตัวที่เป็นเครื่องหมายคูณนะ
ใช่
โอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปเขียนพร้อมๆกันเลยนะคะ พร้อมไหม ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม
พร้อมค่ะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมมาแล้วนะคะ อันดับแรกค่ะ เราก็ไปเลือกฉากหลังก่อน เอาฉากหลังเป็นเป็นโรงเรียนแล้วกัน ฉากหลังเป็นไหนดีเป็นไหนดี
โรงเรียนก็ได้ค่ะโรงเรียนอีกแล้วค่ะ
เออ
เอาเป็นไอ้นั่นได้ไหมคะ
สนามบาสเหรอ ไปท่องสุคูณที่สนามบาสแล้วกัน
ห้องนอน <laughs>
อ่ะเล่นบาสไปด้วยท่องสุคูณไปด้วยนะคะ อ่ะโอเค
เหรอคะ
ตอนแรกนะคะ เราต้องขึ้นต้นด้วยอะไร เดี๋ยวครูถาม ไม่ต้องตอบ เดี๋ยวครูจะถาม
ธงเขียวค่ะ
เปย อ่ะเปยตอบมาแล้ว อ่ะธงเขียว ได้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  อ่ะต่อไป ถาม ถามใช้บล็อกคำสั่งอะไร กังฟู ถามใช้คำสั่งอะไร เมื่อกี้อะ เอ เอส เค อ่ะ ใช้คำสั่งอะไร เทพบุตรสุดหล่อ มันกลับไปดูหรือเปล่าวะ อาร์ค อาร์ค ใช่ไหม อาร์ค ถามนะคะ ให้ถาม ถามว่าอะไร ถามว่าอะไร ถามว่าอะไรคะ
อ้อมแม่สุดคูณ
ต้องไม่สุด
อ่า ที่ต้องการ
ต้องการ
อ่า โอเค ต่อไปนะคะ ใช้คำว่า say ค่ะ อ่า ใช้บล็อก say นะคะ เสร็จแล้วไปลากจอยมาค่ะนักเรียน จอย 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 ลากจอยมาใส่ เสร็จแล้วนะคะ ใส่คำว่าอะไรคะ สูตรคูณ
สูตรคูณ
แม่ แล้วก็เอาคำว่า answer มาใส่เป็นคำตอบ แบบนี้นะคะ
สุคุณแม่บานาน่า
อ่า โอเค เดี๋ยวครูขอ อันนี้เป็นจอเล็กแล้วกัน จะได้เห็นอันนี้ชัดเจนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราไปสร้าง สร้างตัวแปร number ขึ้นมานะคะ โดยไปที่ variable นะคะ variable เสร็จแล้วไป make a variable นะคะ เสร็จแล้วใช้คำสั่งว่า number ค่ะ สร้างตัวแปรว่า number นะคะ เสร็จแล้วกด โอเค อ่ะ ได้มาแล้วนะคะ อ้าว มันมีตัวนี้ขึ้นมาด้วย ขออนุญาตสร้างใหม่ มันมีตัวภาษาไทยขึ้นมาด้วยนะคะ N U M B E R โอเค ตัวนี้เราจะไม่ใช้นะคะ ใช้ตัวเดียว อ่ะ มีตัวแปร number ขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไป นะคะ ให้เราเซตค่ะนักเรียน เซต number เป็นเท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับเท่าไหร่ ใครจำได้
ค่ะ
เราเข้าใจ
หนึ่ง อ่าเซต
เพราะโรคซึมเศร้า
number ให้เท่ากับหนึ่งนะคะ
ไม่ทำร้ายใคร
ปิงปองปิดปิดไมค์ให้ครูด้วย
แล้วก็ไม่อันตราย
ปิงปอง
แต่ที่นิ่มเป็น
แหม รู้เลย รู้เลยดู ดูร้อยอะไรนะ น้องเอมเหรอ น้องเอมเหรอ ที่นิ่มเป็นใครดูวะ รู้เลยว่าดูเบลล่าอยู่ใครดู ปิงปองดูอะไร
ไม่ได้ดู
อ้าว แล้วเสียงมาจากของใคร
ไม่ได้ดูอะไรเลย
อ่ะ ต่อมาค่ะ
ต้องมีใครสักคน
เออ ต่อมาค่ะ เราใช้คำสั่ง say เหมือนเดิมค่ะนักเรียน ให้ตัวละครมันพูดค่ะ ทีนี้แหละ เราจะใช้จอยและ จอยครั้งที่หนึ่ง จอยครั้งที่หนึ่งหมดแล้วค่ะ ตรงนี้ให้เอา answer มาใส่นะคะ answer มาใส่เป็นคำตอบ ต่อไปค่ะ จอยครั้งที่สองค่ะ
ในครั้งที่สอง
อ่ะ จอยครั้งที่สองมาใส่ตรงนี้พิมพ์ว่าคูณ อ่ะ คูณ เอาจอยครั้งที่สามมาใส่ค่ะ อ้าวแล้วครูจะกดไปไหนมาเนี่ย จอยครั้งที่สามมาค่ะ เสร็จแล้วให้ลากตัว number มาใส่นะคะ number มาใส่ และจอยอันที่
ในครั้งที่ที่สี่ค่ะ
อันที่สี่อันสุดท้ายนะคะ อันที่สี่อันสุดท้าย อ่ะ เดี๋ยวขอลดตัวนี้ก่อน จอยอันที่สี่จะใช้คำว่าเป็นนะคะ เป็น เป็น และอันนี้นะคะ ก็จะใช้ตัวคูณมา ใช้ตัวคูณนะคะ มาใส่ ตรงนี้ก็จะเป็นตัว number นะคะ number บวกกับคำตอบ แบบนี้นะแล้วก็ให้มันเปลี่ยนค่ะ เช็คนะคะ เปลี่ยน number ให้เท่ากับหนึ่งเหมือนเดิม ทีนี้เราจะต้องทำกี่ครั้งคะ นักเรียนต้องการให้มันท่องกี่ครั้งลูก ต้องการให้มัน
สิบสองครั้งค่ะ
อ่าสิบสองครั้งใช่ไหม
สอง
เราจะใช้คำว่า repeat นะคะ ตรงนี้ก็แก้เป็นเท่าไหร่จ๊ะสิบสองนะคะ ใส่จำนวนครั้งแบบนี้ แค่นี้เอง ทีนี้เราไปดูสิคะว่าโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ย มันมีการผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะดูนะครูเริ่มเลยนะคะ คลิกปุ๊บเขาบอกว่าป้อนแม่สูตรคูณที่ต้องการนักเรียนดูมันจะมีแถบตรงนี้ให้เรา อยากอยากดูแม่อะไรสอน อยากดูแม่อะไร ยัง
แม่แม่
สองค่ะ
แม่สิบสองครับ
อ่ะ
ที่สิบสอง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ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 
มาต่อ โอเคนะ อ่ะครูเอาเมื่อกี้บอกว่าแม่สิบสองใช่ไหมอ่ะครูพิมพ์สิบสองไป แล้วครูก็กดถูกตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมคะ มันจะบอกว่าสูตรคูณแม่สิบสองแต่มันก็สิบสองหนึ่งเป็นสิบสองสิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่สิบสองคูณสามเป็นสามสิบหกสิบสองคูณสี่เป็นสี่สิบแปดเห็นไหมคะ มันก็จะคูณไปเรื่อยๆ เห็นไหม อย่างนี้เราเอาไปใช้ได้ไหมเราไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม
ใช่ได้ค่ะ
เออ ให้มันท่องแทนเราไงใช่ไหมเราก็เขียนไว้ อ่า เวลาเราเราเขียน
ขี้เกียจสิครู
เออ เวลาเราคิดวิชาคณิตศาสตร์เราเปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาเลย เราพิมพ์ไปอ้าวสมมติว่าเราอยากรู้ว่า โอ้ยหนึ่งร้อยคูณกับ
ครูทำใกล้เสร็จแล้วครู
ร้อย ร้อยห้าสิบคูณกับสามได้เท่าไหร่นะ เราโหแม่แม่ร้อยห้าสิบเราจะไปท่องที่ไหนวะใช่ไหมเราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ร้อยแม่แม่อะไรก็ว่าไปให้มันคูณไปเรื่อยๆร้อยห้าสิบก็ยังได้เลย นะอันนี้ท่องเสร็จแล้วอ่ะต่อไปเอาแม่อะไรอีกเอาแม่อะไรอีกอ่ะ
เอาแม่สิบห้า
สองพันสิบร้อยสี่สิบหก
แม่สามแม่สาม
ห้า
สาม
ยี่สิบห้า
อ่ะสิบสามแม่สิบสาม
แม่ร้อยเก้า
อ่ะเราแม่สิบสาม
ร้อยสามพันแปด
อ่ะ แม่สุคูณแม่สิบสามสิบสามคูณหนึ่งเป็นสิบสามเห็นไหมคะสามคูณสองยี่สิบหก
ยี่สิบห้า
แบบนี้เลย ยากไหมยากไหม
โหง่ายมากเลยนะ
ยากไหม
ง่ายมากเลยเดี๋ยว ถ้าเปิดโรงเรียนเดี๋ยวก็ได้ เรียน
เออ นักเรียนสามารถแบบว่าเขียนได้นะคะ เขียนโปรแกรมได้ใครมีคอมทำที่บ้านก็สามารถทำได้นะคะ อ่ะ
ไม่มีโปรแกรม
iPad ก็ทำได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ไม่ทำทำใน iPad หรือโทรศัพท์ก็ได้ทำใน
ผมมี
iPad หรือโทรศัพท์ก็ได้
ผมมีโน้ตบุ๊ก
เออโน้ตบุ๊กก็ได้โน้ตบุ๊กยิ่งง่ายเลย
ครู
iPad ก็ได้ เนี่ยปิงปองมีโน้ตบุ๊กใช่ไหม
หนูไม่หนู
ได้
หนูไม่มีโปร
ผมเล่นยากอ่ะ
ค่ะ หนูไม่มีโปรโปรแกรมนี้ค่ะ
ไม่ถ้าไม่มีหนูก็เข้าเหมือนที่ครูใช้ไงลูกเข้าไปใน Google
ครู
ผมเล่น
Google แล้วพิมพ์
ผมใช้
โปรแกรม
คำว่า
Google น่ะ
โปรแกรมในคอม
Scratch
แล้วผมก็พิมพ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เอา ก็พิมพ์ชื่อโปรแกรมแบบเนี้ยเนี่ย C
ใช่ผม พิมพ์ไปแล้วแต่ว่า
S C R A T C H พิมพ์ลงไปแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวครูเข้าให้ดู
เนี่ยแล้วผมก็เล่นอยู่นี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูถ้าใครจะเขียนเดี๋ยวครูจะส่ง
อันนี้ผมเล่นอยู่เนี่ย
ส่งบล็อกไปให้ในกลุ่มนะ อีกทีนึงแต่ครูจะบอกวิธีการเข้าก่อน อ่ะอย่างเช่น อันนี้
scratch dot com
อ่ะสมมติว่าอันนี้
ดีนะครูแคปตัวอย่างไว้ทัน
อ่ะ ครูก็เข้าไปตรงนี้ อ่ะอันนี้ อันนี้เปลี่ยนก่อน
อ๋อ โอเคเว้ย
ถ้าใครใช้คอมอ่ะ
อ่ะ Google ใช่ไหม เสร็จแล้วครูก็จะพิมพ์ว่า
ก็พิมพ์คำว่า scratch
อ่ะพิมพ์คำว่า Scratch เห็นไหมคะ C R S C A R แบบนี้
หรือว่า scratch dot com ก็ได้
อ่า แล้วก็พิมพ์เลือกอันแรกเลย เลือกอันแรกเลย ก็จะเจออันนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนก็คลิกคำว่าสร้างตรงนี้เลย
กด start start creating
ค่ะ อันนี้
อันแรกเนี่ยที่มันยาวๆอ่ะ
อันนี้ก็ได้ start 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 นะคะ start creating นะคะ อ่า หรือว่ากดคำว่าสร้างก็ได้ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยพอกดคำว่าสร้างถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะเชื่อเชื่อเออมันจะขึ้นคำว่า create เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นหน้าตา
เอาเอางูโง่
แบบนี้เหมือนกันเลย
เอางูกดรูปโลกอ่ะ
โฟโต้ได้ไหมหัวเราะแบบนี้คือได้หรือไม่ได้โฟโต้
ผมผมใช้โปรแกรมแบบ
นะครับ
แบบภาษาไทย
แป๊บนึงคร
เทคนิคอะไรต่าง
ได้ได้ของใครภาษาไทยก็ได้
ู
เนี่ยถ้าใครตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม ตรงนี้หนูก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้ แต่ว่าถ้าหนูต้องการเปลี่ยนภาษาอังกฤษหนูก็เปลี่ยนให้มันเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้ก็ได้โค้ดมันจะได้เหมือนกันกับครู
เป็นโง่โง่โง่อะ
โอเคไหมปริญญาการได้ไหมของปริญญาการเป็นภาษาอะไร
เอาเป็นภาษา
อ่า import เราก็จะแบบ
ผมเป็นภาษาอังกฤษอยู่แต่ว่าจะปกติจะทำเป็นไทยครับ
เท่ๆได้ครับ วางได้
อ่าแต่ว่าครูเขียนเป็นอังกฤษเนาะ
พอเปิดมามันเป็นไทยเลยครู เปิดมาเป็นไทยเลย
งั้นไม่งั้นก็เปลี่ยนเป็นอังกฤษก็ได้ เพราะว่าโค้ดที่ครูใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
ครูคะหนูหนูเขียนชื่อโปรแกรมแล้วค่ะ
ใช่ครับผมก็เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวมันสิงง
อะไรนะ อะไรนะเป้ย
เมื่อกี้หนูเขียนชื่อโปรแกรมไว้เดี๋ยวเผื่อลืม
อ่าโอเคแต่ว่าถ้าสมมติว่าครูเขียนน่ะครูเขียนบอกเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่เครื่องนักเรียนเป็นภาษาไทยเนี่ยถามว่ามันเขียนเหมือนกันไหมมันก็เหมือนแหละแต่มันจะงงเพราะว่าภาษาไทยมันจะเป็นอีกคำหนึ่งภาษาอังกฤษมันก็จะเป็นอีกคำหนึ่งอย่างเช่นคำว่า set เนี่ย set number เอ่อ to ศูนย์เนี่ยก็คือถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเขียนว่าตั้งค่า number นะคะเป็นเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยนะมันจะไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตั้งค่านะคะครูมีบล็อกให้ดูนักเรียนก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษได้โอเคไหม
ครูผมหาภาษาอังกฤษไม่เจออยู่ไหน
ไม่ทำงานไม่มีงานได้ไหมครูไม่อยากมีงาน
โอ้ยนี่ไง แล้วก็อังกฤษนี่ไง เจอป่ะ
อ๋ออังกฤษ
ไม่อยากมีงานนะครู
อ๋อดินสอตกอุ๊ย
มันเป็นภาษาไทยล่ะ
อะไรถ้าเป็นภาษาไทยเหรอ ให้เป็นภาษาไทยลากลงไปล่างสุดเลย มันจะเขียนคำว่าไทยอยู่
อ๋อเข้าใจค่ะ
เออ ประมาณนั้นนะคะ แต่ใครอยากลองเขียนภาษาไทยก็ได้ ลองเดาๆเอา ลองเดาๆเอาจากบล็อกที่ครูส่งให้ โอเคไหมทำไมวันนี้เสร็จเร็วจังเลยอ่ะ
แต่หนูแต่หนูจะไปเขียนวิวิทยาศาสตร์พิเศษแล้วก็ค่อยค่อยๆทำไป
อ๋อ คือประมาณว่า
โอ้มันสั้นน่ะ
คือประมาณว่า
ก็การบ้านมันเยอะ
จริงเหรอ
ไม่เยอะคุณครูหนูแค่อยากให้
เชียงเลย
จริงเหรอ
พ่อหนูสอนโปรแกรมนี้
ภาษาอังกฤษวิชาแรกก็ยาวเลย
อ่ะโอเค งั้นเอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวครูนะปล่อยก่อนเวลาโอเคปะแล้วก็ไปเคลียร์งานวิชาอื่นนะแถวถ้าใครอยากจะเขียนอ่าโปรแกรมเดี๋ยวครูจะส่งบล็อกหน้าเนี้ยลงไปให้ในกลุ่มโอเคไหม
ค่ะ เดี๋ยวหนูลอง
อ่า
ครับ
ทำดู
อ่าโอเค
ของผมทำไมมันเป็นแบบ
ทีนี้ ครูจะขอเตือนเด็กๆนิดนึงนะคะขอเตือนตรงนี้นิดนึงนักเรียนดูอันสุดท้ายนะมันไม่ใช่จอยนะคะมันจะมีจอยแค่หนึ่งสองสามสี่ครั้งเท่านั้นนะคะแต่อันสุดท้ายจะเป็นตัวคูณนะเป็นตัวนี้นะลูกตัวนี้นะนี่ตัวนี้นะดูดีๆครูเคยงงเพราะว่าครูอ่ะไปสอนพี่ป .หก อันนี้เรียนเท่าพี่ป .หก เลยนะครูไปสอนพี่ป
ค่ะ
.หก นะคะครูไปใส่คำว่าจอยในช่องนี้ เป็นไงผิดโปรแกรมรันมั่วตัว error ไปหมดเลยท่องสูตรคูณอะไรห้าคูณห้าเป็นสองอะไรของมัน
ต้องฝึก ต้องฝึกค่ะครูต้องฝึก
ไปทั่วเลยนะคะมั่วไปหมดเลยเพราะฉะนั้นนักเรียนดูดีๆนะเพราะมันสีเดียวกันนะคะมันสีเดียวกันนะโฟโต้แกเขียนอะไรอยู่ทำไมแกหัวเราะ
ครู ผมปรับ ผมไปปรับแต่งแมวผมไปลบหัวแมวออกอ่ะ
โอ้ตายแล้วแล้วมันจะเอามันจะเอาปากที่ไหนพูด
เอ๊ะเผลอกดครูเมทใช่ไหม
มันจะเอาปากที่ไหนพูด
ไอตรงรูปปากกาข้างบนอ่ะ
แล้วมันจะปากที่ไหนท่องโฟโต้
เฮ้ยทำไมของผมมันเป็นแบบครึ่งหน้าจอ
ลบหัวแมวออก
อันอันที่มีปากกาข้างบนอ่ะเนี่ยกดตรงนั้นอ่ะ
เออนี่แล้วให้เอาแมวเอาแขนท่องหรือไงหัวเราะหัวเราะอ่ะ
คู่กันอ่ะ
ใช้สมองใน
เดี๋ยววัน
คำศัพท์ในใน
การท่องอะครู
อ่ะทีนี้เดี๋ยวเหลือเวลาขอคุยกับเด็กป .สี่ นิดนึงนะคะเฮ้ยปิดไมค์โฟโต้
น้อย
ง่วงนอนละ
ปิดไมค์ การันปัญญาปิดไมค์ด้วยจ้ะ
หนูเริ่มงง
อ่ะ ทีนี้ฟังนะคะ
ปัญญา
วันที่สิบเจ็ด วันจันทร์ถูกไหม อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็จะเปิดเรียนตามปกติ นักเรียนอย่าลืมตรวจ เอ ที เค นะคะ ตรวจ เอ ที เค นะคะ อ่า จะบอกว่า มาโรงเรียนรอบนี้นะคะ เราจะไม่มีเรียนวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ เรามาเรียนสามวันถูกไหม ก็คืออยู่โรงเรียนเราไม่เราจะไม่ได้เรียนคอมพิวเตอร์นะคะ
ค่ะ
แต่สองวันที่เป็นออนไลน์ที่นักเรียนต้องเรียนออนไลน์ จะมีเรียนปกติจะเรียนกับครูเหมือนเดิมนะคะ เป็นออนไลน์
ใช่ค่ะ
ก็คือจะเรียนกับวิชาวิชาครูเนี่ยในในวันที่นักเรียนเรียนออนไลน์
ใช่
ก็คือวันพุธวันพฤหัสกับศุกร์ถูกไหม
ใช่วันที่เรา วันที่เราไม่ได้ไปโรงเรียนเรียนอ่ะ
อ่า วันที่นักเรียนไม่ได้มาเรียนก็คือจะเรียนวิชาครูแต่ที่โรงเรียนก็คือ
เรียนไปสามวันเสร็จวันที่สี่เราก็เรียนออนไลน์
เขางด งดงดใช้คอมห้องคอมเพราะห้องคอมมันต้องเปิดแอร์ใช่ไหมไม่งั้นเชื้อมันจะไอ้นี่นะคะ
ใช่แล้วก็มีโควิด
อืมมันมีโควิดนะคะ เพื่อป้องกันนักเรียนด้วยเนาะอ่ะทีนี้ฟังนะคะ แล้วก็ ให้นักเรียนตรวจ เอ ที เค ส่งให้ครูนะ ห้องสองไม่ใช่ห้องหนึ่งกับห้องสามส่งมาหาครูนะ ไม่ใช่นะ เอาเฉพาะห้องสองนะคะ ห้องสองนะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวก็ได้หรือส่งลงในกลุ่มก็ได้ถ่ายวิดีโอ ตอนตรวจอะนะ ก็คือพอแม่จะตรวจให้ตั้งกล้องไว้เลย ตั้งกล้องไว้เลย
เอทีเคตรวจแล้วครับผมส่งถ่ายวิดีโอแล้วส่งไปแล้วครับ
อ่ะ อ่าตรวจ ตรวจแล้วก็ส่งมาให้ครูนะคะ ตรวจวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ก็ได้นะคะ แต่ก่อนมาโรงเรียนเนาะ แล้วก็อย่าลืมเอาใบสีขาวๆมาด้วย ใบ เอ ที เค นะคะ มาทุกวันนะคะ ทุกวันนะ อ่ะ โอเค ทีนี้ต่อไป พรุ่งนี้ก็จะเรียนออนไลน์วัน ไม่ใช่วันสุดท้ายสิ เพราะต่อไปเราก็ต้องเรียนออนไลน์อยู่ดีนะคะ ก็แล้วทีนี้วันจันทร์นะคะ ใส่ชุดนักเรียนมาก่อน ถ้าใครไม่มีชุดนักเรียน หรือว่าใส่ไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อนะคะ ให้ใส่ชุดพละหรือชุดท้องถิ่นมาก่อนก็ได้ นะคะ ไม่ใช่แบบโอ้ไม่มีชุดนักเรียนไม่มาหรอกอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เอานะคะ ไม่เอาก็คือใส่ชุดพละมา
ชุดอะไรก็ได้ถ้าใส่ไม่ได้อะใช่ไหม
เออ ถ้าใส่ชุดนักเรียนไม่ได้ก็ใส่ชุดพละมาก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่
ถ้าชุดพละไม่ได้ก็ใส่ท้องถิ่น
แต่หนูถ้าใส่ไม่ได้เลย เนี่ย
ใส่ท้องถิ่นมา ถ้าท้องถิ่นไม่ได้ก็แก้ผ้าแล้วก็เดินมาเลย
ว้าย
<laughs> ไม่ได้
ครูอ่ะ
กางเกงในกับเสื้อกล้าม
ไม่ได้ น่าจะออกได้ไม่ถึง ไม่ไม่ไม่ถึงหน้าบ้านนะ โดนจับไปก่อนข้อหาโรคจิตวิตถารแก้ผ้าเดินอยู่หน้าบ้านนะคะ ไม่ได้นะ
ครูก็บอกอย่างเงี้ยเดี๋ยวเด็กๆก็ทำตามครู
โอ้ใครทำตามก็ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแหละ
ใครทำตามก็บ้าแล้ว
เออ ใครทำตามก็บ้าแล้วไม่ใช่ตอนเช้ามาข่าวหน้าหนึ่งกังฟูเด็กป สี่ทับสามแก้ผ้าเดินมาหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs>
อย่างงี้ได้ปะ
ไม่ต่อแล้วครู
<laughs> บ้าเหรอใครจะไปทำแต่กังฟูทำคนแรกเลย
โอ้ ผม แมวแมวทั้งตัวออกไปเลยแล้วผมก็กด
ใช่ผมเคยทำผมเคยทำ
ผมก็กดอันนั้นไปกดสีธงสีเขียวไปมันมันไม่มีอะไรเลยมีแต่ความว่างเปล่าครู
น่าสงสารเนาะโฟโต้ แกก็ลบใหม่ดีไปที่ไฟล์ไปที่ไฟล์แล้วก็สร้างใหม่สร้างใหม่เลยลบแล้วก็สร้างใหม่
ข่าวด่วน มีผู้หญิงคนหนึ่งเอากางเกงเอากางเกงในตัวเองคว่ำใส่หัวหัวนอน
เนี่ยผมลบ
อ่ะ
ตัวเอง
ทั้งแมวหายไปเลยมันก็ไม่กลับคืนมาเลย
โอเคเดี๋ยวครูให้นักเรียนนะคะ ไปเอ่อ
ตลก
ทำการบ้านนะคะแล้วก็ใครจะลองเขียนโปรแกรมสามารถลองเขียนได้นักเรียนมันสามารถเขียนในโทรศัพท์ได้ลองได้นะคะอ่ะถ้าสมมุติว่า
การบ้านเคลียร์
ใครเขียนแล้วนะคะแล้วก็ลอง
แต่โคตรลำบาก
ลองไอ้นี่เลย ลองแบบถ่ายรูปมาให้ครูดูแล้วก็ส่งแบบว่าในคอมเมนต์ก็ได้ว่าเออนักเรียนไปลองทำแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยได้
อ๋อ โอเค
อ่ะครูอาจจะได้บวกคะแนนให้ใช่สิเดี๋ยวครูจะบวกคะแนนให้ถ้าใครลองทำแล้วส่งมาให้ครูแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าใครไม่ทำครูแบบว่าไม่ได้หักคะแนนนะก็คือแ
มันยากได้คะแนนไหมอ่ะ
ถ่ายแบบวิดีโอมาเลยได้ไหมคะ
ค่ ได้ก็คือแต่ว่าใครที่ไม่ทำก็ไม่เป็นไรครูก็ไม่ได้หักคะแนนอะไรแต่ว่าถ้าอยากได้คะแนนเพิ่มก็ลองทำมา โอเคไหม
มันจะลำบากตรงที่มันไม่เต็มหน้าจอครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโทรศัพท์อะโทร้ศัพท์อะใช่ไหมมันสามารถที่จะอัดหน้าจอได้ใช่ไหมโทรศัพท์เด็กๆอะอัดหน้าจอได้
ไม่ต้องทำก็ได
ใช่ค่ะมันมันมันเป็นแบบ
ไหม เออ
ได้ครับ
มีที่แคปหน้าจอด้วย
ได้ครับผมใช้ vivo
เออเออเออ
แต่ว่าผม ผมจะทำในแท็บเล็ต เอ้ย
เออ
iPad ใช่
iPad เออไม่ถ้าใครใช้ถ้าใครใช้แบบว่าคอมใช่ไหมอาจจะใช้โทรศัพท์อะถ่ายวิดีโอก็ได้ให้ครูดู เนี่ยเอาทำอย่างเงี้ยถ่ายอย่างเงี้ยได้เลย โอเคไหม
ใช่ค่ะหนูจะถ่ายเป็นวิดีโอให้มันมีเสียง
เนี่ยค่ะ
อ่ะโอเคตอนนี้ตะวันเริ่มเต้นแล้วตะวันบอกไม่ไหวแล้วครับครู
โทรศัพท์ โทรศัพท์ผมแคปหน้าจอได้แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้เวลาที่ไม่ได้อยู่ในกล้องด้วยครับ
อืมอืมอืมโอเคดีมากค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวครูให้เด็กๆไปทำงานเนาะเดี๋ยวครูส่งบล็อกคำสั่งให้ในกลุ่มนะโอ
ถ่ายวิดีโอได้ด้วย ถ่ายวิดีโอที่ครูพูดก่อน
แล้วหนูไปทำเลยเดี๋ยวหนูไปทำเดี๋ยวหนูไปทำ
เคไหม โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้พอแค่นี้เนาะให้นักเรียนไปทำงานเห็นบ่นว่าการบ้านเยอะโฟโต้เป็นอะไรเนี่ย
ครับ
ไม่บ้ามนั่งขำอยู่คนเดียว
โฟโต้หยุด
อ่ะโอเคนะคะเดี๋ยวครูสต็อป
ผมว่า